พลายอุทัยช้างเพศผู้ที่เกิดอาการตกมันขณะผสมพันธุ์กับช้างเพศเมียในตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้มีการขนย้ายไปไว้ที่บ้านควานของช้าง บ้านของควาญช้างแล้วนะคะโดยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ล่ามโซ่ไว้เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ไปติดตามอาการหลังจากเมื่อวานมีการทำร้ายควาญช้างจนบาดเจ็บสาหัสนอกจากนี้รถยนต์อเนกประสงค์ของควาญช้างเพศเมียก็เสียหายด้วยเช่นเดียวกัน
ตำบลเดียวกัน
จากการสอบถามนายบานสุทธิโสพ่อของควาญช้างที่บาดเจ็บ
อุ้ยโอ้ยโอ้ย รอคุณหมออยู่นะคะแม่
ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันบอกว่าลูกชายไม่ได้กดดันให้ช้างผสมพันธุ์กับช้างเพศเมีย
ค่ะตอนนี้คือรอคุณหมออยู่นะคะ คือเรารอคุณหมออยู่ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าเข้าเลยนะแม่ตอนนี้คือน้องตั้งนานค่ะ
ก่อนเกิดเหตุช้างผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วแต่ว่าช่วงเวลานั้นเป็นจังหวะที่ช้างทั้งสองเชือกกำลังคลอเคลียร์กันอยู่ลูกชายก็นำอาหารช้างเข้าไปให้จังหวะที่เดินกลับออกมาค่ะลูกชายสะดุดล้มจึงสันนิษฐานว่าอาจจะทำให้ช้างตกใจและปัจจัยสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวก็มีส่วนที่ทำให้ช้างเกิดอาการหงุดหงิดขึ้นมาจนทำร้ายร่างกายของควาญช้าง
แล้วตอนนั้นนี่ผสมพันธุ์เสร็จหรือยัง
ควานช้าง เสร็จแล้วครับเสร็จหมดแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาช้างมาบ้านแล้ว
เห็นในข่าวว่า
แล้วก็เอาหญ้ามาให้เขากินเลย
อ่า อ่า
การบังคับผสมถูกไหม
อันนั้นไม่ใช่ครับ
ผิด
ไม่รู้ใครไปพูดมันไม่ใช่ครับ
อ่า
ไม่ใช่ความจริง
ยืนยันว่ายังไงนะคะ
ยืนยันว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ได้มีการบังคับให้
เกิดจาก
ไม่มีครับโซ่ก็ปล่อยหมดเลยไม่ได้บังคับ
ผสมพันธุ์ อ่า
หึงหวง
เขา ทำธุระเขาเสร็จแล้วก็พาเขากลับบ้าน
หมออยู่นะคะแม่ค่ะตอนนี้คือรอคุณหมออยู่นะคะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของควาญช้าง ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวค่ะเพราะว่าบาดเจ็บสาหัสทั้งปอดฉีกขาหักแพทย์ยังติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
คือเรารอคุณหมออยู่นะคะพี่ควานก็ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าเข้าเลยนะแม่ตอนนี้คือน้องตั้ง